หวัดดีล่วงปลามิลังคั่วพริก ตีกันตังครับ <laughs> ใส่เครื่องแกงกับเกย น้ำตาลครับ แป้งหวาน เกลือครับ พริกไทยดำครับ ใส่ปลาครับ พริกไทยรสครับ ดีปลีครับ ใบกรูด น้ำปลาครับ อ่า ครับผมผมปุ่นปุ่นครับ
ร้อยครับ
อ่า ครับอ่า
เป็นเป็น
อ่าขึ้น
ไอแดงล่วงเอ้ย
<laughs> วันนี้เรามาแกงง่ายแม่ครัวที่นี่กินจ้าบตุกตุ่มต่างตาไป <laughs>